ในขณะที่หน่วยงานสำคัญของโลกต่างออกมาเตือนเกี่ยวกับสภาวะโลกร้อนว่ามันส่งผลต่อธรรมชาติมากแค่ไหน แต่หลายๆคนก็ยังไม่เห็นถึงความสำคัญเพราะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่เรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2017 อาจทำให้คุณต้องคิดใหม่ เพราะมันอาจถึงเวลาแล้วที่เราต้องตระหนักถึงปัญหานี้จริงๆ ภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในแอนตาร์กติกาเพิ่งเกิดรอยแตกยาวเป็นทาง และนั่นเริ่มทำให้นักวิทยาศาสตร์เริ่มกังวลอย่างจริงจังเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ น้ำหนักของมันประมาณ1ล้านล้านตัน กินพื้นที่ขนาด 5,800 ตารางกิโลเมตร หรือใหญ่กว่ากรุงเทพเกือบ 4 เท่า ภูเขาน้ำแข็งลูกนี้อยู่ติดกับแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกตะวันตกที่มีชื่อว่าลาเซนซี และนั่นอาจทำให้พื้นที่บริเวณนี้เกิดความไม่มั่นคงอย่างมาก กลุ่มนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสวอนลีได้เฝ้าติดตามการแบ่งตัวของธารน้ำแข็งแถบนี้มาหลายเดือนผ่านภาพดาวเทียม และพบว่าภูเขาน้ำแข็งนี้เริ่มแตกออกจากแอนตาร์กติการะหว่าง 10-12 กรกฎาคม ปี 2017 ที่ผ่านมา หลายคนเชื่อว่ามันอาจเร็วไปที่จะสรุปว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากสภาวะโลกร้อน แต่ถ้าไม่ใช่จะมีเหตุผลอะไรล่ะที่ทำให้ก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่